สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับชุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลงบวกลบ24ตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าไต้หวันเข้าก็อยู่ที่ไต้หวันนะครับไม่แนะนำให้ตามเกาหลีต่อนะครับแต่ถ้าไต้หวันหลุดก็เบิ้ลทบมาที่มาเอาทุนไต้หวันคืนแล้วเอากำไรที่เกาหลีนะครับคู่ไต้หวันเกาหลี2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างผมจะใช้2ตัวล่าง1เป็นหลักนะครับ ผลเมื่อวานนี้หลุดนะครับเพราะดัชนีมันปิดตายนะครับถ้าแบบนี้จะมีโอกาสตายครับเพราะว่าดัชนีไต้หวัน95เกาหลีมา0นะต่างกันแค่10นะครับจะมีโอกาสตายคือดัชนีมันไม่แกว่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าคำว่าดัชนีแกว่งคือยังไงครับเดี๋ยวมาดูเลขของวันศุกร์ก่อนวันศุกร์ได้เลขกลางที่60นะครับ60บวกลบขึ้นลง24ตัวคือเอา60ลบ24นะครับได้36นะครับ บวกขึ้น24ตัวคือ60บวก24ได้84นะครับ คือเป็นเลขทั้งหมดนะครับ36ถึง60ถึง84นะครับทีนี้มาดูคำว่าดัชนีมันแกว่งนะครับคือเลขหุ้นมันจะไม่มีการล็อกอยู่แล้วมันเป็นไปตามกลไกตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยปิด095กับ05เงี้ยระหว่าง ไต้หวันกับเกาหลีครับคือถ้ามันปิดเหมือนกันเงี้ยมันต่างแค่10แต้มมันจะมีโอกาสตายสูงครับแต่ว่าถ้าเลขมันปิดห่างกันสัก30ขึ้นไป40มันจะมีโอกาสสูง80ถึง 85% จะถูกกันเกือบทุกวันถ้าดัชนีปิดแกว่งอย่างนั้นเช่น76กับ16ใช่ไหมครับต่างกันเท่าไหร่ครับเนี่ย40คือ40อย่างเงี้ยถ้าไม่ถูก ไต้หวันก็มาถูกเกาหลีอย่างเงี้ย57กับ3จะต่างกัน20อย่างวันเนี้ยตายอีกวันหนึ่งครับแต่อย่าง26กับ60เงี้ยต่างกัน30กว่าอย่างเงี้ยครับก็จะถูกกันเกือบทุกวันครับ00กับ50นี้ครับถ้าไม่ถูกรอบไหนก็ถูกรอบนึงนะครับอย่างเงี้ย23กับ83 72กับ12เงี้ยพวกนี้จะต่างกันเยอะครับ01กับ54ต่างกัน50เงี้ยครับ แต่ว่าถ้าดัชนีตายครับ11กับ13มันคือเลขเดียวกันครับ อย่างวันนี้ดัชนีไม่ค่อยแกว่ง16กับ97ต่างกัน13ต่างกัน19วันนี้ก็ยังถูกอยู่ครับเพียงแต่ว่าถ้ามันแกว่งแบบเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะตายไงครับ แต่ถ้ามันแกว่งสวยๆครับ1กับ7 50กับ87เงี้ยต่างกัน30กว่าพวกนี้ครับ ก็จะมีโอกาสถูกสูงครับ ต้องบอกท่านทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่า ยังไงเลขก็มีหลุดนะครับมันถูกทุกวัน เป็นไปไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงที่มันถูกเยอะอย่างช่วงที่ผมเริ่มให้มาแรกก็ถูกไปทั้งอาทิตย์เลยรวมถึงวันจันทร์มาเป็นถูก6วันติดเพราะว่าเลขดัชนีมันแกว่งสวยไงครับเราถ้าไม่ถูก ไต้หวันก็มาถูกเกาหลีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลของวันศุกร์กันนะครับเลขกลางที่60นะครับ รูดตั้งแต่36ถึง84นะครับส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวนี้ก็ลองดูผลย้อนหลังได้นะครับ คือมันก็ถูกอยู่เพียงแต่ว่าความถี่ในการถูกมันน้อยลงแต่ว่าถูกแล้วจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลวันศุกร์กันนะครับ